ฮัลโหล lifestyle by ส้ม ฮัลโหล lifestyle by somsa มาแล้วค่ะ วันนี้มาทั้งหมอทั้งครูเลยนะคะ อันนี้คุณหมอจะมา ใส่ซิปค่ะ แล้วก็เอาเอวออกหน่อยนึง อันนี้ส่วนราชการไทยค่ะ อันนี้อ้วนไปแกะออกนะคะ เสื้อ กระโปรง วันนี้จะมาทำคลิป แกะกระโปรงนะคะ ที่รัดไปเนี่ยค่ะ ก็จะเอาออกตามตะเข็บนี้นะคะ คือทั้งนั้นทั้งนี้3 นิ้วค่ะ lifestyle by somsa ไอเดียมันเกิดขึ้นทุกวันสร้างซาแบ่งปันอีกแล้ว มาค่ะ ก็เราก็ได้เลาะนะคะ เนี่ย ดูปริมาณผ้าที่เราจะเลาะออกเท่าไหร่วัดแล้ว ทีนี้ให้เลาะออกมานะคะ นี่คือ how to นะคะ อันนั้นค่อยไปไหน อันนี้อยู่ฝั่งนี้นะ เอาฝั่งนี้ให้สุดนะคะ ฝั่งตะขอ เนี่ยค่ะ เพราะเราจะเสริมผ้า อันนี้จะอยู่ด้านในเราจะเสริมผ้านะคะ ตะขอ เพราะว่าขยายเนื้อผ้าออกมาแล้วเขาจะยาวมาขนาดนี้ค่ะ มาเลย มาเอาเทคนิค แกะสะโพกเอว แต่ความยาวอยู่เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้า อวบนิดนึงค่ะ มาเลย ไม่นิดนะคะ 3 นิ้ว มาค่ะ วิธีแกะชายกระโปรง แกะ คือชุดเนี้ยตึงทั้งหมดมวลร่างกายก็คือเสื้อออก3นิ้ว กระโปรงออก3นิ้วค่ะ แต่วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ กระโปรง3นิ้วนะคะ มาค่ะ ต่อกระโปรงให้ คุณสุภาพสตรีสวยกันดีกว่าค่ะ มาเลย เนี่ยค่ะ เราก็จะแกะตรงนี้ออกด้วยนะคะ นี่ อันนี้คือตะเข็บข้างซ้าย ข้างซ้ายข้างขวาแยกออกมาเลยค่ะ รู้ปริมาณที่จะเอาออกแล้ว เนื้อผ้าพอดีแล้ว แต่ถ้ามันเยอะกว่านั้นเราก็สามารถเอาเกล็ดที่อยู่ตามเนี้ยออกได้ตามจำนวนที่เราอยากออกค่ะ แต่ลูกค้าท่านนี้3นิ้วเนื้อผ้าที่แกะออกพอแล้วค่ะ พอปริมาณที่จะเอาออกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แกะออกมา ซ้ายขวานะคะ เอาออกมาทั้งซ้ายทั้งขวานั่นแหละ นี่ ฉีกนี่ต้องดูด้วยนะคะ ไม่มั่นใจอย่าฉีกนะคะ วันนี้บริการทั้งหมอทั้งนักครูเลยมาให้เต็มเลยค่ะวันนี้ แล้วเลาะตะเข็บนี้ออกนะคะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราจะเย็บใหม่เวลาเราประกอบ เพราะว่าเราเอาด้ายสีใหม่ให้คุณลูกค้า เลาะเลยค่ะ เลาะเลย lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่าแบ่งปันอีกแล้ว เนี่ยค่ะ เลาะออกมาเลยนะคะ นี่คือชายกระโปรง ซ้ายขวาเลาะเลย ซ้ายขวาเลาะเลย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บ หลังจากที่เราเลาะออกแล้วนะคะ เราก็มาเย็บฝั่งเดียวกันติดกันโดยการขยายเนื้อผ้านะคะ เนี่ยค่ะ หันหลังชนกันนะคะ เพราะมันจะเป็นด้านในเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ทีนี้เราก็เย็บนะคะ ให้สุดตะเข็บนะคะ กะว่าพอดีเรานั่นแหละ พอดีปริมาณที่เราจะเอาออกอ่ะ เพราะว่าเรา วัดกับลูกค้าแล้ว3นิ้ว เรามองตะเข็บแล้วเอาออกได้3นิ้วค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นแนวอื่นนะคะ อันนี้คือ how to ถ้าไม่ได้ก็ต้องมีการเสริมผ้ากันค่ะ จับให้ตรงๆค่ะ ลึบนี่ เนี่ยค่ะ มาฝั่งนี้แล้วก็เอาออกเหมือนกันค่ะ ริมเลยนะคะ อันนี้ how to 3 นิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ ทีนี้เราก็กลับออกมานะคะ แล้วก็ไปวัดดูเท่าที่เราต้องการไหมที่ออกมาได้อะ เดี๋ยวนะคะ ช่างภาพไปวัดก่อนแป๊บนึง เนี่ยค่ะ พอดีเลย เสร็จแล้ว ในเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาไล่สายทีเนี้ย อันนี้เวลาเราแกะแล้วเราต้องไปรีดนะคะ รีดลงให้ลูกค้า ทีนี้เรามาประกอบหัวคืนขั้นตอนประกอบหัวคืนก่อนนะคะ จับแนวนี้นะคะ กับ กระโปรง ข้างนอกก่อน ข้างนอกกับตัวในกระโปรงก่อนนะคะ ข้างนอก ตะเข็บให้แบะนะคะ ตะเข็บให้กลางออกนะคะ เวลาเราเย็บคืน มันจะได้อะไรนะ เวลาเรารีดมันจะแบนสวย lifestyle by somsa แชร์ไอเดียทำงานให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ เอา นี่นะคะ เอาด้านหลังประชิดก่อนนะคะ ด้านนอกอ่ะ เป็นปอกด้านนอก หมายถึงเอวอ่ะ ขอบเอวด้านนอก ขอบเอวด้านนอกมาประชิดกับ ตัวในกระโปรง เอว28เอว28ใช่ไหมตัวเนี้ย แต่ทีนี้เราเอาออก32นะคะ ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาทำการต่อผ้านะคะเนี่ยผ้าคือเอวไม่ถึงแล้วล่ะที่เราขยายอ่ะ ทีนี้เราจะมา ขยาย เราจะมาต่อผ้า ต่อเอวนั่นแหละค่ะ ที่เราขยายผ้ามา lifestyle by somsa แชร์ไอเดียวิธีขยายกระโปรงให้ ชุดสวยๆค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ขยายให้คุณลูกค้าค่ะ ขยายให้คุณลูกค้านะคะดูก่อนนะคะว่าฝั่งนี้อยู่ระดับไหนเราก็ยิงมาที่ ระดับเดียวกันค่ะ lifestyle by somsa แชร์ไอเดียค่ะ เห็นไหมใส่สบายแล้วทีนี้ โล่งเลย เนี่ย เห็นไหมคะ เวลาจะประกอบด้านนี้ด้านนอกก่อนนะคะด้านในก็ปล่อยอย่างนี้ก่อนเนี่ยคือเอาด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปึ๊บ แล้วก็เม้มลงเลยนะคะ นี่ ทำขอบให้เหมือนเดิมของเขาเนี่ย ค่ะ แต่เราจะมาทางนี้ก่อน เนี่ยค่ะทางที่มันติดกันนี้ก่อนนะ ปึ๊บนี่ เสร็จแล้วเราก็เก็บเหมือนตัดต่อนะคะดูข้างในดูเส้นข้างใน นี่ แล้วก็มาเรื่อยๆค่ะเอาหัวเข้าประกอบหัวด้านนอกเข้า ประกอบด้านนอกเข้านะคะ lifestyle by somsa แชร์ไอเดียค่ะ lifestyle by somsa ชอบงานนี้ก็จะทำให้ทั้งคุณหมอและคุณครูละค่ะ วันนี้ทั้งคุณหมอคุณครูนะคะวันนี้ นี่ทั้งคุณหมอคุณครูเนี่ยค่ะวันนี้ service กัน ชุดนี้นะคะตามลูกค้าตามมาตั้งเป็นอาทิตย์โอ้ยน่ารักมากเลยเขาไม่ไปไหนค่ะโทรหาแล้วก็ อันนี้ไม่ได้อยู่ร้านบ่อย ช่วงนี้จะตามตูดลูกชายไปมหาวิทยาลัยค่ะ ก็เลย ลางานบ่อย ลางานตัวเองนี่แหละลูกค้าก็ไลน์ตาม รักกันจังเลยลูกค้า lifestyle by somsa เนี่ยค่ะ อันนี้ประกอบหัวนะคะประกอบหัวกระโปรงคุณสุภาพสตรี เนี่ยค่ะ ไอ้ตรงนี้ก็ทำขอบคืนดูข้างล่างด้วยนะคะว่ามันเข้ามุมเข้าอะไรไหมไม่ ดูข้างล่างด้วย นี่ lifestyle by somsa เนี่ย ค่ะ นี่ เห็นไหมออกตั้งเยอะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เย็บอย่างนี้นะคะ ดูทันไหมคะไม่ทันก็ กอนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ ใส่สบายเลยค่ะทีเนี้ย นี่ เนี่ยค่ะวิธีขยาย ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วสังเกตตะเข็บอันนี้ให้แบนนะคะเวลาเรารีดคืนนะคะเนี่ยเห็นไหม แล้วทีนี้อันเนี้ยเราก็ตะขอที่เราแกะออกเมื่อกี้เนี่ย เราก็จะสอยคืนนะคะเนี่ยเห็นไหมที่เราต้องต่อไอเนี่ย แล้วผ้าตัวนี้เอามาจากไหนเหรอคะ เดี๋ยวจะบอกที่เอามาที่ไปแกะผ้ามาทำขอบนี้ต่อทำไมสีเหมือนกัน เดี๋ยวเริ่มต้นอันนี้ก่อน ชายที่เราล้อเมื่อกี้นี่คะให้เย็บเป็นตะเข็บใหม่เลยนะคะ lifestyle by somsa เนี่ย ที่เราล้อออกเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าชายล่างตอนเราฉีกอะ ต้องเอาออกนะคะเพราะว่าเราจะเย็บ ไอ้นี่ เราจะเย็บเป็นเส้นใหม่อะค่ะเพราะว่าได้ไม่เหมือนกันเพราะว่าเรา จะทำรอยต่อผ้าคนละสีมันไม่สวยค่ะ เนี่ยเห็นไหมเอามาแนวเดิมเลยนะคะ แนวเดิมของเขาเลยเนี่ย แนวเดิมเลยนะคะ เนี่ย lifestyle by somsa เนี่ยแนวเดิมเลยนะคะ จับผ้าดีๆแนวเดิมของเขาเลย เนี่ยค่ะตะเข็บข้างในตรงนี้กรุณาแบนนะคะ ก่อนที่เราจะเย็บเวลาเราไปรีดมันจะได้แบนสวย เนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหม ตามรอยเก่าเดิมนะคะ เราเปลี่ยนแค่สีได้ ค่ะ บึ๊บนี่ lifestyle by somsa เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ แบนนะคะตะเข็บรอยต่อข้างในอ่ะแบนด้วย แบนด้วยนะ แบนมันจะได้เวลารีดมันจะสวย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะค่อยๆจับมานะคะให้ได้เส้นเดิมให้ได้เส้นเดิมของเขา เนี่ยค่ะ เนี่ยให้ได้เส้นเดิมของเขา เนี่ยค่ะ เนี่ย บึ๊บนี่เห็นไหมคะไม่ตกเทรนเลย แล้วเราก็รีดลงให้เขาเนี่ย เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ มาไล่ตะเข็บอะค่ะ เพราะว่าการขยาย ก็จะมีรอยตรงนี้นะคะ อันนี้ต้องรีดให้ลงนะคะมันจะได้นี่แต่ว่าก็ยังดีที่ว่าระหว่าง เสริมผ้ากับ แกะอย่างเงี้ยจะสวยกว่าค่ะเพราะรีดลงแล้วมันก็เนื้อผ้าเดียวกัน แต่ถ้าเสริมผ้ามันก็ต้องมีสีเพี้ยนนะคะ สีเก่ามั่ง อย่างเราไปได้สีผ้าที่แบบ เดียวกันก็จริงแต่ทีนี้เราได้มามันเป็นผ้าใหม่ เนี่ยค่ะ นี่ เราจะสอยตะเข็บคืนนะคะ บึ๊บนี่ สอยตะเข็บคืน มันหลวมไป หลวมไปเยอะไปเราก็เลื่อนเอาเองค่ะ หมายถึงว่าคุณสุภาพสตรีเนาะเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอม เนี่ยค่ะ สอยตะเข็บนะคะ สอยนะ เนี่ยค่ะ หรือ สอยตะเข็บคืนนะคะ อันนี้ออก3นิ้วนะคะ แต่ถ้าเยอะกว่านั้นก็จะต้อง มีการแกะมากกว่านั้นค่ะ อันนี้ how to ในระหว่างแกะกับเนื้อผ้าที่แกะออกพอดีกับเนื้อผ้านะคะ ก็เลยไม่มีการเสริมผ้าเกิดขึ้นค่ะ นี่ถ้าสมมุติว่าน้องไปแล้ว หลวมไป อันนี้ก็ต้องมีการเคลื่อนตะขอนะคะ อันนี้ทำไปคร่าวๆ how to เพราะว่า ผู้หญิงอะนะ ถ้าไปกินยาลดความอ้วน2วันนี้ก็หายไปแล้วค่ะ 3 นิ้วแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจะลงเร็วยิ่งอายุน้อยๆ การเผาผลาญร่างกายเขาจะดี คือต้องแก้ให้ทุกสถานการณ์นะคะ จะไม่มีคำว่าเป๊ะไปตลอด อันนี้บอกเทคนิค การใช้ชีวิตนะคะ มันต้องมีปรับเปลี่ยน เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปรีดลง ตรงนี้ต้องแบนนะคะ เนี่ย เพราะว่าเราไปรีดแล้วมันจะแบนแบนแบนรับกับพวกนี้ให้เรียบอะค่ะ นี่แหละค่ะ วันนี้มาทั้งครูทั้งหมอเลยวันนี้ ตามส้มซ่ามาเลย lifestyle by somsa อันนี้ค่ะ เห็นไหม นี่คือส่วนปริมาณที่เอาออกนะคะ 3 นิ้ว ไล่ลงไปที่ปลายไปนี่เลย แล้วเราก็ไปรีดนะคะ นี่ สะโพกกับหน้าท้องค่ะ เห็นไหม ฝั่งนี้ด้วย ได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วค่ะ สะโพกกับอกเอวอะไรโอเค หมายถึงสะโพกกับหน้าท้องอะได้แล้วค่ะ สะโพกกับหน้าท้องได้แล้วก็ อยากรู้ไหมคะว่าช่างชาได้ผ้าที่มาต่อเอวเนี่ยทำไมได้สีเดียวกันแล้วก็เนียน ก็นี่ไงคะที่ว่าเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะตรงข้างในเนี่ย ช่างซ่าขอตัดทีนี้ก็จะไปโค้งริมให้ลูกค้านะคะแต่นี่คือเอาส่วนเนื้อผ้าข้างในที่เป็นเขาสเปรย์ไว้เยอะๆค่ะ ตัดออกมา ก็เท่าที่เห็นนั่นแหละค่ะ แล้วก็มาทำขอบให้คุณน้องเขาอะค่ะเราต้องดัดแปลงอะค่ะแล้วชุดนี้ค่อนข้างจะเนียนด้วยเพราะว่า คุณน้องใส่ทำงานข้าราชการค่ะเนาะให้เกียรติสถานที่ เนี่ยค่ะแล้วเราก็ไปรีดลงให้เรียบๆนะคะ ก็ไปเวลารีดก็ กางข้างในก่อนนะคะ ข้างในตรงเนี้ยแบนออกแล้วฉีดน้ำยา แข็งๆให้ตรงเนี้ยอย่าพับกันเป็นก้อนอย่างนี้นะคะอันนี้บอก how to วิธีเดี๋ยวช่างซ่าไปทำให้เขาค่ะ ก็คือให้รีดอันเนี้ยแบนนะคะ แบนค่ะแบนจากด้านใน เสร็จแล้วเราพอแบนจากด้านในแล้วเราก็ รีดลงเลยค่ะ ทีนี้มันก็จะเรียบมันจะเรียบเองอัตโนมัติ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำยังไงนะคะอันนี้ how to ช่างซ่าที่ทำให้ลูกค้านะคะ เนี่ยนะคะทั้งสองข้างค่ะ รีดจากข้างในให้แบนก่อนแล้วค่อยมาลบข้างนอกนะคะ ได้อันนี้เราเลาะออกเราก็เอาเป็นเส้นเดียวยิงยาวมาเลยค่ะ ไม่ต้องให้มีรอยต่อนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เอวได้ปริมาณที่เราต้องการพยายามหาสีผ้าที่เนียนที่สุดมาต่อให้ลูกค้านะคะพยายามค่ะ หาผ้าในตัวผ้านั่นแหละ เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ รัก love for you ค่ะ รักคุณ แชร์คุณ กดไลค์กดแชร์ ยินดีที่ได้แบ่งปันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมขอบคุณที่คอมเมนต์ค่ะ รัก love for you ค่ะ